แผละแผละแผละเราจับเราจับดูดิเราจะใช้งานงยังยางยังยังดูลิ้นหน่อย่ะดูลิ้นหน่อยเดีแบบว่าดูลิ้นหน่อยอันนี้แบบซับซ้อนซับซ้อนดูนี่แบบซับซ้อนออกเดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน ใช่มันเจอแบบว่ามันเจอโจทย์เป็นสตูลมันสั่นๆยังไงไม่รู้เนี่ยไม่ตอนที่บูดเริ่มหาส e ั <itu? S 2> ่นทั้งหมดนีละถ้าเป็นติด่าเมียกูดไลน์อยู่นะเห็นจ้ะเอาไงดีเนี่ยมาถึงขนาดนี้แล้วเอาไงต้องต่อคิวเข้าวะ่ะถ้าถ้าชนะเราตังไปแพ้เราโดนซี่อ แบบนี้น mm ัองออยก็แพ้สิไมเอาน่าส่แล้วแต่ถ้าแพ้เราลงซีนะสองกี่คนกี่คนหคนอันนี้ตีเอกเอกเข้านีโมโมนี่อย่างนี้เปดูก่อนดีกว่าโอ้โหพอเปิดจัดเลย

บอกไปว่าไอ้นั่นกับต้นท้อใหญ่กว่ากันอันนี้ใหญ่กว่าของจริงเท่าไก่ของจริงเท่าของแท้ของจริงระหว่างเจอานี้อันนี้อันนี้ของจริงของจริงของพี่ก็เล็กกว่านี้นิดนึงได้ไหมได้ไหมอย่างเงี้ยของพี่เล็กกว่านี้หน่อยเดียวน่ากลัวนะอันนี้ทางการแพทย์เขาเรียกว่าไส้ลงของผมก็ไม่มีอะไรบ้างเนี่ย อยากจะปาอยอยากจะปาอยู่นี่กี่คนแล้วเนี่ยแสนเจ็ดกว่าแล้วแสนเจ็ดหมื่นกว่าแล้วเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีเหรอให้น้องเขาเล่นเกมไหมเล่นเกมดีกว่าลองลอเล่นเกมดีกว่าถ้าชนะน้องเขาเอาเงินไปนะแตะเอกเข้าแอดจีพหนึ่งหกแปดแล้วโอนตังค์เข้าไปห้าแสนเอาให้น้องเขาเล่นให้น้องเขาเล่นถ้าถูกซับไพ่ได้มาครึ่งนึงซับไพ่ตัวนี้เอาไปเลย พี่จะทำะรดีวผมเข้ามินเอาจริงข้างบนเป็นเอาให้ไม่เข้าให้ผมไม่วนนี้ีวันนี้หมายอะไหมายออกใบออบอขวาาโอ้โหเจอแตาชเอาจัดไป เด็ดปายเข้าเอาเข้าให้เขาเลยเออเอายิงปลาไงอ่ะยิงปลาน้อยยิงปลาก่อนเอาเคแล้วเราคุยแล้วนะที่ผ่านกล้องนะถ้าชนะเอาไปห้าแสนถ้าแพ้เรียบร้อยห้าคนอ่ะไปอาจารย์กุ้งเลือกเข้าด้วยไหมมีใครละห้าคนเอาใครบ้างต้นโคกอ้กโกลบเบียร์ต้กนท้ายเป็นกูแล้วไะ ถ้าเสียคนแรกก็ไม่มีใครตามมาเละเป็นลมมันหมดแล้วนยไอต้นไอ้ท้ายเลยปี168มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นยาามไปแสนถ้าเล่นได้เอาไปเลยถ้าเล่นเสียโดนต่อจบตรงนั้ปีพี่ตื่นตเขาหลานเมื่อวานใช่ไหมจำกัเวลาเนี่ยกับเช้าเลยนหลาเมื่อวานหลเมื่อวานหลเมื่อวานจาหน่อยชิาหน่อย

เอ้แม่เล่นเป็นไฟช็อตเลยกกา้่ไก่ว่าแม่งมือไวออเลยสักเ็มีอะไรต้องขาเฮ้ยสอสอคอ้ยนั่งักเลยไม่เท่ยใช่ไหมไม่ที่ยวกาไม่เอาอะไรเที่ยฮัลโหลเฮ้ยองรักัวด้วยองรักผัวด้วยเฮ้ยสอสอขาสอสขาดีสอขา มันคองานะจ้ทีรักบอกแกบอกมันงานนะจ้วคืงานดีอยู่ไเจิมดไอ้กล้าหัวแข็งตนตนนี่นี่มีอยู่ห้า0 0นบาทนี่นะเดี๋ยวพี่ให้เลือกให้ให้เราเลือกหน้าเดียว ไปมึงโดนปูตัดไอ้เกียกล้ามีงถ่ายให้เห็นหน้าจอเลยวินีแทงห้าแสนเลยนะไปถ่ายเห็นหน้าจอเราไปเลย5้าแสนแต่ถ้าผิดก็ปิดไร้สดเลยแล้วก็ใส่กันเลยนะออืมไ้เนเีบีหนึ่งหกแปดนะออเฮ้ยบอกให้ปรับให้5้าแสนดิมแทงได้ห้าหมืเอง บอกให้ตัให้ได้ห้าแสนเอาทนให้นีามร่ได้ซม่เอาเลยนนีแล้วกวหัวตาปับปัปกไม้ปักไม้ออยู่ด้วยกันเหรอปั้าหวกยังอยู่ด้วยกันอีกเหร ทุกคาสิโนอะไรมาเหมือนกันใช่หัวยังกล้าอยู่ด้วยดิหัวนี่ไม่เที้ยงอีหัวอยู่หลามด้วยชอบเหมือนเราพ่องลูกนะชอบอะไรเหมือนเลยชอบชอบคนอื่นไม่ค่ะเขาชอบซื้ออ๋อชอบกวิงขายข้องใจไปข้องนะ น่าแต่น่าชนะเราไปเลยเราเลือกแมงแล้วแมงเราอกูยอมเสียไอ้มาถ่ายแต่นมเว้ยนี่ไม่เชื่อนี่เดี๋ยวซูมไม่ได้นี่ลอยยิ้มไม่ใช่รอยยิ้มไอ้ละจูบไอ้กล้องเราเดี๋ยวไปซูมดิกล้องเราซูมไม่ได้นะเดี๋ยวไล่นี่นี่นี่กล้องอยู่นู่นอยูบนี่ไงวะนี่อยู่นี่อ๋อนี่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 เดี๋ยวโดนข้อหาอาจารย์ไอ้กล้องซูม เดี๋ยวแม่แค่พูดคุยมันยังอาจารย์อันนี้การแสดงนะบอกก่อนนะการแสดงนะเป็นการแสดงนะครับอย่ามาจตรงโดนตรงนี้ดิโอ้โหเดี๋ยวติดคุกกันหมดอีกรู้อยู่แม่ตำรวจแม่ยิ่งมั่วๆมี่ออยู่นี่มันไม่อันนี้การแสดงนะครับผมเออไอ้ันยังไม่ห้าหมื่นอ่ะปรับแล้วนี่ยังเลยเนี่ยแต่ห้าหมื่นก็ได้นะห้าหมื่นไม่เอาชีเดียวเลยห้าแสนเลยอือ

เงินห้าแสนนะการหนเขาไม่ได้เงินห้าแสนปากเลยเะรุมปากเลยบอกก่อนถ้าผิดโดนอะไรแล้วโดนห้าคนกาจนมีค่ะกัญกามีอยู่อ่ะได้เงินไปได้เงินไปถ้าเสียซอบสภาพออ เฮ้ยอย่าปิดหน้าไม่ไม่ไมไปปิดตาเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักสับปะหลาดเป็นไงเดี๋ยวดูมึงก็แทบหมดแล้วเฮมส่วยเรารู้หมดน้ำเงินเจ็ดแต้มน้ำเงินเจ็ดแต้มแดงสี่แต้มแดงไม่ได้ตังค์เว้ห้าแส้เล่าเย็ดแม่ไปไปไปจบจบห้าแสนเลยไปนะพอแล้ว อ <proprietary> <laughs> แล้วเราเรา,เราสารุปซี่ไม่ซี่เนี่ย <c ười> ซี่ซีตอนนี้เลยต้องซี่อยู่แล้วต้องขับรัดรัปิดปิดไลท์เลยดีกว่าเดี๋ยวปิดไลท์เลยเดี <Louise> <c ười> ๋ยนะวปิดไลท์แล้วซี่เลยปีละคนเน่ะลาก่อนนะบอกเขาลาก่อนเนี๋ยวทำภารกิจก่อนค่ะยบายค่ะมน้องออยร้องให้ฟังหน่อยเออชอก